สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สุผู้สุคนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ หลายๆ ประเทศพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะ <coughs> พ้อกับป้าไพคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อเนาะป้าไพสิมาอัปเดตบ่ ไอ้เคราฤาษีจ้า หลังจากที่เราปลูกไปมื้อวานนี้ ปลูกบ่แล้วคักเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ปลูกแล้วแล้ว ป้าไพมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าป้าไพปลูกจั่งเต็มแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าไพปลูกเต็มแล้วจ้ะนี่ นี่ ปลูกเต็มแล้วจ้ะ เฮามาลุ้นนำกันว่า ความสวยงามมันสิขนาดใดเนาะค่ะเนาะ เวลามันยาวออกมา จักมื้อมันจั่งสิยาวเนาะ กับป้าไพก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ นี่ มันสั้นอยู่นะจ๊ะ ป้าไพจะมาห้อย ห้อยใส่ห่วง อันนี้จะห้อย ห้อยไปจนสุดค่ะ เมื่อวานนี่ป้าไพปลูกใส่ฝาพัดลมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้แบบคว่ำ คว่ำฝาพัดลมเนาะค่ะ เฮาก็สิมาอัปเดตการดูแลรักษาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เฮารดน้ำจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้ป้าไพก็ปลูกแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ มื้อวานนี้บ่ได้ถ่ายเบิ่งให้จนแล้ว ป้าไพตัดคลิปบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ แต่มื้อนี้ป้าไพเฮ็ดแล้วแล้ว ป้าไพมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ยากจ้ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เคราฤาษีสวยงามพร้อมค่ะ ไผก็ปลูกได้จ้ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ตัดแม่พันธุ์เพิ่นจนเหี่ยนเนาะค่ะ <laughs> ตัดออกมาปลูกใส่นี่ งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือขวดพลาสติกที่ป้าไพเอามาตัดเป็นวงกลมเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาห้อยนี่ มาห้อยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่มื้อวานก็ปลูกใส่ตัวนี้ แบบหงายเนาะค่ะ ตัวนี้ เฮาหงายขึ้น มันก็สิได้สองชั้นแบบป้าไพว่านี่ค่ะเนาะ การดูแลรักษาก็บ่ยากจ้ะ นี่ป้าไพน้ำใส่ขวดป๊อกกี้ไว้เลยนะคะเนาะ เฮาก็ฉีดพ่นเลยค่ะ น้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะ พ่นเลยจ้ะ ง่ายๆ ในการรักษาจ้ะ เราบ่ต้องใช้สายยางหรอกจ้ะ ป้าไพสิได้เอาเชือกมามัดไว้ดูค่ะ มันไหล เฮ็ดจั่งบ่แล้วดีซ้ำ มามัดไว้ เป็นห่วงเนาะค่ะ นี่ ง่ายค่ะ ดูแลรักษาเคราฤาษี ปลูกง่ายๆ แล้วก็สวยงามพร้อมจ้ะ งามเนาะ นี่ สูงๆ นี่เราจะใส่ คนเอาจ้ะ ปอกขีดๆ เลย ป้าไพลองเอามาปลูกเป็นแม่พันธุ์ก็บ่โดนเนาะจ้ะ สักเดือนปลายนี่เพิ่นก็ยาวแล้วจ้ะ อันนี้เรามาลุ้นลองเบิ่งว่าเราตัดสั้นๆ มันสิกี่มื้อมันจั่งสิยาวเนาะค่ะเนาะ สิยาวออกมา มันสิสวยงามให้เราเบิ่งเนาะค่ะ นี่ ชั้นบน เฮ็ดเป็นสองชั้นเนาะค่ะเนาะ บ่ยากพี่น้อง ข้างล่างป้าไพก็เป็นบอนสีจ้ะ ให้ผ้าม่านให้บอนสีเนาะ เอาเคราฤาษีมาเป็นผ้าม่านให้บอนสีจ้ะ ปลูกควบคู่กันไปก็จะสวยงามเนาะค่ะเนาะ ลองปลูกเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปลูกแล้วก็สิม่วนหูม่วนตา มีความสุข เคราฤาษีนี่ก็ปลูกเป็นสินค้าก็มีราคา แต่ป้าไพก็สิลองเลี้ยงเบิ่งค่ะ ถ้ามีงานในทางอำเภอป้าไพก็ว่าสิทดสอบลองเอาไปโชว์เบิ่งค่ะ ลองเอาไปโชว์เบิ่ง เราต้องเลี้ยงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ประมาณเดือนธันวามันก็จะมีงานฤดูหนาวเนาะจ้ะเนาะ ป้าไพสิเฮ็ดเป็นลักษณะผ้าม่านเนาะค่ะเนาะ เป็นห่วงที่ป้าไพเฮ็ดเป็นห่วงนี่ ป้าไพคิดว่าเราสามารถไปสอดใส่ไม้ใส่เชือกเป็นสี่เหลี่ยมลงมามันก็สิง่ายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าไพเฮ็ดจั่งซี้ มันคือสิเอาไปยาก ป้าไพว่า คิดเบิ่งอะ คือสิเอาไปโชว์ยาก คือสิเอาไปโชว์ไปขายยากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กติดกันไปเลยเนาะ อย่างเป็นพัดลมนี่ก็ง่ายค่ะ แต่ว่าจั่งนี้เป็นห่วงนี่ ป้าไพคิดว่าเราสามารถถอดใส่ไม้ใส่เชือก ตั้งใส่ไม้เป็นสี่เหลี่ยม มันเอาออกง่ายเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยาวลงมาจั่งซี้เนาะ เราก็เฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านตามชนบทเราเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่ง นี่ค่ะ ป้าไพก็สิเอาเชือกมามัดไว้อยู่ค่ะนี่ นี่ มามัดเป็นจุดๆ เนาะค่ะ ถ้าบ่มัดมันจะไหลใส่กัน นี่ ก็เบิ่งว่าเวลามันยาวมันจะสวยงามขนาด ขนาดสั้นยังสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดยังบ่ยาวก็สวยงามอยู่นี่ ป้าไพว่า นี่ก็คือความสุขอย่างหนึ่งของป้าไพเนาะ ช่วงว่างๆ หลังจากที่ว่าเราเย็บผ้าแล้ว เราก็มาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ความสุขทางใจ ความสุขที่หาซื้อบ่ได้นะ เพิ่นฮ้องว่านี่ค่ะ เฮ็ดแล้วก็สบายใจ พืชเศรษฐกิจบ้านเฮา ต้นไม้ประดับบ้านเฮา แต่เฮ็ดให้มีราคาก็มีราคาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าไพก็สิลองปลูกลองเลี้ยงเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันดีมันจั่งใดเฮาก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาเลี้ยงแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองปลูกเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ ลองปลูกลองเบิ่ง ก็ปลูกแล้วก็สิมีความสุขคือป้าไพนี่ค่ะ เนี่ย เฮาอยากเห็นผลงานว่าถ้าเกิดว่ามันยาวออกมามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ ขายก็ได้เงินได้ความสุขพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่ ปลูกควบคู่กันกับบอนสีฮกหลงหลายอย่าง กับป้าไพก็พยายามจะมาปลูก ทยอยมาปลูกหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ให้มันสวยงาม เห็นแล้วเพื่อนๆ คงคิดว่ายากบ่คะ บ่ยากเนาะค่ะเนาะ ลองปลูกลองเลี้ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขนาดนี้ป้าไพเอามาปลูกมาเลี้ยงไว้แค่ว่า แค่นี้เนาะค่ะเนาะ นี่แม่พันธุ์มันเนี่ย แล้วก็อันนี้ป้าไพตัดมา ป้าไพก็ยังได้หลายเนาะค่ะเนาะ ขยายได้หลาย ขยายได้หลายขนาดเลยจ้ะ ขยายเบิ่ง ออกมาก็สิเป็นผ้าม่านเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นมันยาว โอ้ย ป้าไพอยากเห็นตอนมันยาวเด้อ มันจะสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้น รอลุ้นว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ขนาดสั้นๆ เด้อพี่น้องนี่ ขนาดมันสั้น ถ้ามันยาวมันจะสวยงามขนาดไหนเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าไพเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าไพแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด รวยๆ เฮงๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า